อ่ะลองอีกทีนึงกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมไม่ได้ค่ะมันเดินหน้ากับถอยหลังได้อย่างเดียวหนูจะเลื่อนลงนั่งไม่ได้ลูก
แมวนี่แล้วก็อันนี้
ไม่ได้ ใช่เราก็เลื่อนมารอไว้ก่อนได้แล้วก็เลื่อนกันอื่นต่อ
เอาสีแดงออกมาใช่ไหมด้วยเอาดิ
ใช่
ยืน
มา
ยืน
นี่เราเป็นที่นี่
ได้ค่ะจริง
ลูก
ไปไม่ได้
เอากลับที่เดิมแล้วเรียกครูไปดู
กูเลยไปไม่เลย
เสร็จแล้วค่ะ
กูมันจะได้เดือด
X Y อ่ะ Y ไปไหนลูก
ไปข้างหน้าสามช่อง
สามช่องเลยมาเลย
สองช่อง
สามก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเออ แล้วก็
แซดมาสามช่อง
แล้วก็สุดท้าย
ไปเลยไปข้างหน้าหนึ่งช่อง
ไม่ได้ไม่ถึงช่องหนึ่งต้องขั้นตอนสุดท้ายบอกว่าเลื่อนออกจากลานจอดรถ ปื๊ดไปเลยโอเคได้
เลื่อนสามช่อง
เลื่อนรถคัน Z ไปด้านหน้าไปด้านหน้า
กัน เส้น
ไปด้านหน้าไป
ไปข้างหน้าสามช่อง
สามช่องขั้นตอนที่สอง
เลื่อนคัน
Y
ไป ถอยหลังสองช่อง
ค่ะถูกไป ยังไงต่อ
รถ
เอาเก็บแล้วล้างกันกูด้วย
คัน X ลูกช่อง
ค่ะแล้วก็
A
เอ้ยมันเป็นช่องนะ
รถคัน A
ไปไหนลูก
ไปหน้า
ขอมาได้นี่
ไปด้านหน้า
กี่ช่อง กี่ช่องอะ
ไปทางนี้ไปทางนี้
กี่ช่อง
สาม
ค่ะแล้วอุ้ยเหยียบหนูใช่ไหม
ไม่คะ
ยังไงต่อ ยังไงต่อ
เลื่อนรถคัน X ไปข้างหน้าหนึ่งช่อง
ค่ะแล้วก็
เลื่อนรถคัน Y ไปข้างหน้าสามสองช่อง
แล้วก็
เลื่อน รถคัน Z ไปข้างหน้า ไปข้างหลังสามช่อง
ถอยหลังเขาเรียกถอยหลังกับเดินหน้าลูกเออ
ถอยหลังสองช่อง
ค่ะแล้วก็
แล้วก็
เวียนเวียน
เลื่อนรถคัน
เวียนอย่างแบบ
เลื่อนรถ
A
นี้เลย
ออกจากเลื่อนรถคัน
อะไร
A ยังไง เลื่อนรถคัน A ยังไง
ออกจาก
ลานจอด
ลานจอดรถ
ออก
เลื่อนรถคัน X ไปด้านหลังหนึ่งช่อง เลื่อนรถคัน A ไปด้านหน้าสามช่อง
หนึ่งสองสามโพสค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สี่นี่หรอ มาได้เร็วเดี๋ยวได้เร็ว
เอาเดี๋ยว
ไปกันได้เร็ว
ไปนี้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 คนที่นั่นแบบนี้อยู่นั่นนี่
เราไม่เห็นตรงด้านมาว่า
ไม่ว่ะ
เลื่อนรถคัน Y ไปข้างหลัง เลื่อนรถคัน A ไปข้างหลังสาม สองช่องเอ้ยสามช่อง เลื่อนคัน B ไปข้างหน้าสี่ช่อง เลื่อนรถคัน C ไปข้างหลังหนึ่งช่องเลื่อนรถคัน Z ไป
ข้างหน้าไม่เอาตัวนี้
ไปข้าง หลังสามช่อง เลื่อนรถคัน A ออกจากลานจอดรถ
เอาคัน Y ถอยหลังสามช่อง เอาคัน A ถอยหลังสามช่อง เอาคัน B ไปหน้าสี่ช่อง เอาคัน X ไม่เอาคัน C ไปข้างหน้า ข้างหน้า หนึ่งช่อง คัน Z ไปข้างหลังสามช่อง
สามช่อง
สามช่อง
สามช่องว่า
เอาคัน A ออกจากลานจอดรถ Y ถอยหลังสามช่อง
เลื่อนรถคัน Y
เลื่อนรถคัน A สามช่อง
ไปไหนครับไปหน้าหรือถอยหลัง
ถอยหลัง
ค่ะต่อมา
ใช่ไหมเลื่อนรถคัน
ต่อมา
B
ไปข้างหน้ากี่ช่อง
สี่ช่อง
สี่ช่องไปต่อค่ะ
ได้แล้วเลื่อนรถคัน Y เลื่อนรถคัน C
มันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้มันอยู่ด้านบนนี่ไม่เหรอ
เลื่อนรถคัน Y ไปข้างหน้าสามช่อง
ยังไม่เปิด
เลื่อนรถคัน C
อันนี้เก็บตรงไหน
ไปข้างหน้าสี่ช่อง
อืม
เลื่อนรถคัน Y มาข้างหลังสามช่อง
อืม
เลื่อนรถคัน B ไปข้างหน้าสองไปข้างหน้าหนึ่งช่อง เลื่อนรถคัน Z มาข้างหลังสามช่อง
เลื่อนรถคัน Y ถอยหลังสามช่อง เลื่อนรถคัน A ถอยหลังสามช่อง เลื่อนรถคัน B ไปหน้าสี่ช่อง เลื่อนรถคัน A ไปข้างหน้าสามช่อง แล้วก็เลื่อนรถคัน C ถอยหลังสองช่อง เลื่อนรถคัน Z ถอยหลังสามช่อง